ครับผมหนึ่งสยาม ส.เดชะพันธ์
ไฟต์เราซ้อมมากี่วันครับ
ประมาณ1 เดือนนะ
ก็ซ้อมอยู่ที่ค่าย
ส.เดชะพันธ์
อยู่ที่เดิมกรุงเทพเองมีใครเป็นผู้บังคับซ้อมไฟต์นี้
ก็พวกพี่ในค่าย
ตอนนี้อายุเท่าไหร่ละ
ปีนี้19
สูงเท่าไหร่ครับ
171ได้
น้ำหนักปล่อยๆตอนนี้
53
มวยสไตล์อะไรครับ
ก็เตะซ้าย
วันนี้จะต้องมาเจอกับเพชรทวีชัยเคยต่อยกันไหม
ไม่เคย
ไอ้นี่ครั้งแรกเลยศึกษาเกมมาต่อยเขายัง
ก็ฝีมือครบเครื่อง
วันนี้มาเจอเพชรทวีชัยนะวางเกมวางแผนให้ดี
ก็ทำได้ครับ
มีอะไรเดี๋ยวแก้ไขวุ้นคู่เดียวล่าสุดต่อยไหนไว้
ช่อง 7ครับ
วันนั้นต่อยกับ
อเล็กครับ
เป็นไงบ้าง
ชนะคะแนน
วันนั้นเวทเท่าไหร่
108ครับ
108นี่ต่อ109เนาะเมื่อกี้ชั่งน้ำหนักแล้วเป็นไงบ้าง
เกินจุดสอง
จุดสองเดี๋ยวยืดเส้นยืดสายหน่อยคะแนนจะผ่านเรียบร้อยร่างกายไฟนี้กี่เปอร์เซ็นต์
ก็เต็มร้อย
สมบูรณ์แข็งแรง วันนี้พร้อมเอาชนะกับใครเหมือนเดิม
ครับ
คุมมากี่กิโลไฟนี้
ก็3-4 กิโล
ต่อยมวยไทยมาทั้งหมด
ก็60-70 ครั้ง
คนจังหวัด
ตรัง
เด็กตังเอาฝากเชิญชวนแฟนคลับเราหน่อย
ฝากช่วยมาช่วยเชียร์และเป็นกำลังใจผมจะเต็มที่สุดครับ
วันนี้คู่เอกช่อง 5นะโชคดีขอบคุณมากครับ